น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้บ่าวซื้อ ที่นอนมาให้เด้อน้องเด้อ
โดย
เอาไปป้าไว้เตียงก่อนเด้อ มันต้องเบิ่ง เนาะ สาม มีกระซ้ำพี่น้องเอ้ย <laughs> มุ้งนำพี่น้องเอ้ย แล้วก็กับหมอนเนาะ สีเดียวกันเด้อหมอนก็โดเรมอนโลดเนาะ <laughs> โดเรมอนเด้อพี่น้องเอ้ย โดเรมอน จักอยู่บ่โดเรมอนน่ะบ่โต จักอยู่บ่โดเรมอนคือหยัง โดเรมอน <laughs> ครับ อาจจะกับซื้อจองมานำแน่พี่น้องเอ้ยเนาะ นี่ ตัวนี้เอาไว้คือในกรณีแบบว่าทอดไข่ ผัดผักอิหยังบ่นะเนาะ คน มันใช้คนละแบบเนาะ ตัวนี้ตักแกงตักหยังนี่เนาะ พอดีตักเลยนี่ จองนอนแล้วก็กับหมอน มุ้ง กระซ้ำจองเนาะ ที่ว่าทางบ่าวแสนซื้อมามื้อนี้ก็เป็นเงินของทางแม่เค พ่อจีเนาะ เพิ่นได้บอกให้ทางบ่าวแสนซื้อที่นอนมาให้ทางน้องสายฝนเนาะ แล้วก็มีเงิน เพิ่นบอกว่าเอาเงินให้น้องสายฝนแน่ว่าซั่นเนาะ 100,000 นะน้องเด้อ เอาไว้ซื้อน้ำซื้อในกินนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาไว้ให้ทางน้องเพิ่น แต่ว่าผู้น้อยๆ เมื่อวานนี่น่ะ ผู้มาซอยเวียกเจ้าน่ะ เพิ่นกะ ทางแม่เพิ่นก็บอกว่าให้ 50 พัน แต่ว่า
โดย
บ่เป็นหยัง มื้อใดเพิ่นนั่น มื้อใดเพิ่นมาแล้วจั่งจะเอาให้เพิ่นเด้อ บ่นี่ ไผ บ่ทัน <laughs> โอ้ย โอ้ เด้ หากิลีนี่ เฮ้ย เจ้า โทษ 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 เอาออกก่อนบ่
มันกว้างโพดเลย กว้างโพดเลย ทางนี้นะ มันกว้าง บ่ใส่เสาอีก
โอ้โห เริ่มจัดเข้าที่เข้าทางได้บัดนี้เนาะ โอ้ ตัดอีกบ่อ้าย โอ้ คุณเอาติดกันแล้วเนาะ โอ้ ปอ เนื้อแห้งอีหลีได้หม่องในเสานี่ ร้อยเป็นร้อยเนาะ ไม้นี่ <laughs> น้อยก็แม่นน้อยธรรมดา น้อยพริกขี้หนูเด้ <laughs> เนาะ สบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะ เอามาต่อกัน EP 3 พี่น้องเอ้ยเนาะ หลังจากที่ว่าทางน้องๆ เพิ่นพากันกินข้าวกินน้ำแล้วพี่น้องเอ้ย บัดนี้กำลังสิตั้งบ่อ้ายบัดนี้ อ๋อ สิตั้งแล้วพี่น้องเอ้ย
อะไรสิเช็ด ເລືອກເບີລະ
ແລ້ວນີ້ຕ້ອງປົດເອົາຄັນໄດ
ປົດຄັນໄດບໍ່?
ແລະຄັນໄດລອງກອງ ອອນລີແຊງ ລອງ
ຕົວນີ້ນະ ເຮົາກໍເອົາອອກຕົວນີ້ເນາະ ມັນຈັ່ງຊິເຊື່ອມຕໍ່ກັນເດ້.
ນີ້ແຫຼະ ຕົວນີ້ກໍຕັດ
<laughs> ມັນຊິທົດອີກບໍ່? ຕັດປະມານໃດນະ?
ນີ້ແຫຼະ
ເອົາຄື ອໍ ຄືໄດ້ຕັດ
ຕັດເອົາຕໍ່ຍາວທີ່
ອໍ ໃຫ້ມັນເຊື່ອມກັນບໍ່?
ໂດຍ
ແຕ່ງໄວ້ໄດ້ລິງເຊື່ອງນະ.
ອໍ ປະຕູ ສະບາຍດີປະຕູ.
ໂດຍ ສະບາຍດີ.
ຫຍັງບາດນີ້ ແກ້ປ່ຽນຊຸດແລ້ວບາດນີ້ ຮ້ອນບໍ່ບາດນີ້?
ຮ້ອນລະ.
<laughs> ດຽວກໍໜາວ ດຽວກໍຮ້ອນຢູ່ພີ່ນ້ອງ ບາດນີ້ເນາະ. ໂອ້ຍ ໄມ້ຄ່ອຍເປີດບໍ່ມັນເພີຍ? ວາງໂຕໄດເນາະ. <laughs> ໂອ້ຍ ເຮັດໄປແລ້ວບາດນີ້ ຫຼືວ່າວັນໃດນີ້ນະບໍ່ນະ? ໂອ້ຍ
ເພາະວ່າຄັນໄດ
ໄປລົງທາງລັດໂລດນີ້ເນາະ.
ລົງທາງລັດແລ້ວ
<laughs> ຢາກລົງທາງລັດໂລດປະຕູເອີຍ.
ລົງບັນໄດໜຶ່ງ
ໄປມົງນັ້ນໂລດ.
ໂອ້ ຄັກແນ່ດີ.
ບໍ່ໄດ້ໄດ້ແບບນີ້ເນາະ.
ຕະຫຼົກຫຼາຍ.
ວ່າຫົວຄັນໄດນີ້
ເລີຍວ່າຄັນໄດບໍ່?
ໂດຍ.
ເອົາ ທາງຊ່າງເພິ່ນກໍກຳລັງຊິພາກັນຕັ້ງເສົາພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົາອອກອີກບາດໜຶ່ງເນາະ. ຕໍ່ ເພາະວ່າເຮົາຊິໄດ້ຕໍ່ແຊັກອອກມາອີກ. ໂອ້
ໄອ້ເຈາະແມ່ພຸຍ.
ເອົາໃຫ້ທາງຊ່າງເພິ່ນໄງ່ອອກ.
ກີ້ ບໍ່ເດີມ
ຍັງນະ
ກໍເມື່ອຍເຈົ້າ ເມື່ອຍເຈົ້າ ເດີທ່າບັດເກົ່າ
ມາປະອະປຸນຍາ
ຍັງຝາກເຄື່ອງເມືອບໍ່? ເອົາຝາກກັບປຸຍນ້ຳ
ປຸຍນ້ຳເຂົາຢືມມາແຕ່ບ້ານນະ.
ອໍ ເອົາມາໃສ່ນ້ຳຕອນທາງນ້ຳນັ້ນບໍ່?
ມາທຳບາດານນີ້ນະ.
ຖັງເທົ່າໃດອ້າຍຊື້ອັນນັ້ນນະ? ແພງບໍ່? ຖັງນະ ຊ່ຳນັ້ນແພງບໍ່?
ປຸຍນີ້
ໂດຍ
300,000.
ໂອ້ ຜູ້ລະ 300,000 ທຳມະດາ.
โอ้เล็กแสลงงัดเพิ่นก็เอาเสียมรวดเนาะ โอ้ช่วงบ่ายๆแฮ่งแดดกล้าพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาออกบ่ช่าง เอาออกบ่นี่บ่นี่เนาะ อ๋อ เอาออกปะไว้ก่อนเนาะ แล้วตะปูเรายังมีตอกอยู่บ่
ยังติ
ยังอยู่บ่
บอกดูที่มันก็
อ๋อนี่บ่
และอันน่ะมันชื่อเอ้ย
ยังอยู่ครบอยู่ยัง
<coughs> อาศัยคู่ไว้หน่อยมีบ่คู่คู่น้อย เด้ทางน้อย
เอ้ยกูเล็กได้บ่แทน
ฮะ
กูเล็กได้
คู่เล็กก็มีบ่ อ๋อ
อะไร
ยันว่ายันมันเหี่ยเนาะ
เดี๋ยว
อ๋อทาง เมียช่างบ่แม่นบ่ <laughs> เพิ่นมาแต่ตลาดบ่
ไปขายมัน
เอาไปขายมัน โลเท่าไหร่อ้ายเดี๋ยวนี้
โลพันปลาย
พันปลาย เออ บ่คือปีกายนี่เนาะปีกายนี่
ปีไก่นี่โอ้โล
ม่วนได้ปีกายนี่เนาะ
ปีไก่นี่โล4,000
<laughs> ขายมันปีกายนี่ม่วนอยู่ได้พี่น้องเอ้ย โลละ4,000บ่
โลลง2,000
เออ เออ
ลูกติ๊กดู อีกสดเอาไว้เด้อ
อ๋อนี่เราสิเฮ็ดตัวทดลงมาหั่นนี่เนาะ เอาน้องแต่เพิ่นก็ จับหรือว่าเฮ็ดทั้งซอยทั้งสร้างเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> เอาค่อยเฮ็ดไปแต่ละมื้อนั่นแหละก็บ่ได้นั่นดอกพี่น้องเอ้ย ก็ออกมามันก็สิกว้างบัด เอาเดี๋ยวให้เพิ่นเฮ็ดนี่ท่าก่อนเนาะเดี๋ยวเราไปขนเครื่องลงมาก่อนพี่น้องเอ้ย เบิดบ่ น้องสายฝนมาพี่ก่อนเจ้า ข้าวหนึ่งเด้อ <laughs> ให้สร้างเพิ่นนั่นถ่าก่อนเจ้าหนึ่งเนาะมาพี่ก่อน เดี๋ยวมีเครื่องมาให้ทั้ง น้องสายฝนมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ข่อยเอิ้นเจ้าน้องน้ำฝนมื้อน่ะเนาะ <laughs> น้องสายฝนป๊อมึงในรถเฮาน่ะให้ไปเพี้ยวะ เออแหลดแห้งดีพี่น้องเอ้ยบ่ว่านี่มันหนาวได้เนาะ นี่เด้พี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้บ่าวซื้อ ที่นอนมาให้เด้อน้องเด้อ
โดย
เอาไปป้าไว้เตียงก่อนเด้อ ต้องเบิ่งนั่นอีกเนาะ เนาะสาม มีกะสามพี่น้องเอ้ย <laughs> เถอะ เปิดประตูเอาเบิ่งอยู่นี่มันยังอันนี้ <laughs> แน่ได้ยังมาให้ลูกชายนี่ อ๋อเบิ่งแน่ นี่พี่น้องเอ้ย พอดี ปูนอนเลยเนาะ เพราะว่าห้องน้องเพิ่นกะให้คำว่าเปรียบเทียบใส่กะ
ดีเลย
มันบ่กว้างเนาะน้องเนาะคันว่าเฮาสิเอาตัวใหญ่ พอดีอันนั้นเลย
แต่ก่อนปะก้อยเอ้ยจุบดูปะก้อยได้
ประตูได้แล้วบ่ประตูมีแล้วเพิ่นมีที่นอนแล้วประตูเนาะ
โดยมีแล้ว
มีแล้วเนาะป้าให้ก่อนประตู
มีแล้ว
มีแล้วเนาะทางน้องสายฝนเพิ่น
ตามองไปนี่
นี่ พี่น้องเอ้ยเนาะ อันนี้มุ้งเด้อน้องเด้อ
โดย
มีมุ้งนำพี่น้องแล้วก็กับหมอนเนาะ สีเดียวกันเด้อหมอนก็ โดเรมอนโลดเนาะ <laughs> โดเรมอนเด้อพี่น้องเอ้ย
เล่นเลมอน
โดเรมอน จักอยู่บ่โดเรมอนน่ะบ่โตจักอยู่บ่โดเรมอนคือหยัง
โอ้ยลุ่มลำดูเลมอน
โดเรมอน <laughs> กับอาจจะกับซื้อจองมานำแน่พี่น้องเอ้ยเนาะนี่ ตัวนี้เอาไว้คือในกรณีแบบว่าทอดไข่ผัดผักอิหยังบ่นะเนาะ
พักอย่างนี้
คน มันใช้คนละแบบเนาะ
ตักแกงอยู่เนาะ
ตัวนี้ตักแกงตักหยังนี่เนาะ พอดีตักเลยนี่ จอง ทัพพีบ่เพิ่นเอิ้น
ตะหลิว
ฮะตะหลิว
ตะหลิว
ตะหลิว
เออตะหลิว ภาษาไทยเด้
ภา <laughs> ษาเอ้ยเจ้าเอิ้นว่าอะไรว่าเจ้าน่ะ
บวง
บ่วงใหญ่
บวงใหญ่
บ่วงใหญ่ <laughs> บ่วงใหญ่
บ่วงว่ามันคือน้อยเนาะมันว่าใหญ่
แล้วก็ กะซ้ำหรือว่ากะละมังพี่น้องเอ้ยเนาะนี่ ซื้อมาสองใบพี่น้องเด้อ
โดย
เห็นว่าเจ้าบ่มีอัน กะซ้ำซักผ้าซักเครื่องบ่
โดยโดย
พอดีเลยแหละบัดนี้เนาะมีอัน สูบน้ำใส่แล้วก็
พอดี
ตัวนี้ไม่เปลี่ยนกัน
พอดีเป็นลิ้นน้ำเลยแหละ
เป็นดินน้ำ
แช่ไว้เสื้อผ้า
<laughs> มันมีสองอันพอได้แบบว่าตัวหนึ่ง ล้างน้ำเปล่าตัวหนึ่งล้างอัน
ใส่แพบได้เนาะ
ใส่แฟบอันนะพี่น้องเอ้ย
แช่ไว้
เนาะ ก็เป็นที่นอนแล้วก็กับหมอนมุ้ง กระซ้ำจองเนาะที่ว่าทางบ่แสนซื้อมามื้อนี้ก็เป็น เงินของทางแม่เคพอจีเนาะเพิ่นได้บอกให้ทางบ่แสน ซื้อ ที่นอนมาให้ทางน้องสายฝนเนาะ แล้วก็มี เงิน เพิ่นบอกว่าเอาเงินให้น้องสายฝนแน่ว่าซั่นเนาะ 100,000นะน้องเด้อ เอาไว้ ซื้อ น้ำซื้อในกินอะไรพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาไว้ให้ทางน้องเพิ่นแต่ว่าผู้น้อยๆเมื่อวานนี่น่ะผู้มาซอยเวียกเจ้าน่ะ เพิ่นก็ ทางแม่เพิ่นก็บอกว่าให้ 50,000แต่ว่า
มาให้น้ำพอพี่คอยเอาให้แล้ว
โดยโดย
บ่เป็นหยังมื้อใดเพิ่นนั่น
บ่ได้มันมาจะเอาให้ได้
มื้อใดเพิ่นมาแล้วจักจะเอาให้เพิ่นเด้อประตูเด้อ
โดย
นั่นแหละ
เอาให้น้ำเพิ่นเอง
แม่น มื้อใดเพิ่นมาแล้วจังบ่แสนจังสิเอาให้เพิ่นเด้อ
โดยโดย
เพิ่นก็มาเมื่อวานนี่เห็นเพิ่นมาซอยเวียกเจ้าบ่
โดยแม่นแหละ
<laughs>
เพิ่นมาขุดลักหัวซอย
มึง บอกนะ
เอานี่ก็มื้อแลงก็ ฉีกปูนอนเด้อน้องเด้อฉีกยางออกแล้วก็
โดย
ปูนอนเลยมื้อแลงนี่บ่แม่นว่าสิเอาไว้ทั้งคืนเด้
โดยโดย
เอาเปลี่ยนให้ใหม่
<laughs>
เอาไว้ตัวน่ะ
เนาะ
เดี๋ยวมาช่วยก่อน
โดย
<laughs> พี่น้องเอ้ยเอามีแต่ให้เจ้า ขอบบุญขอบคุณทางอันแม่เคพอจีนี่เด้อเพิ่นให้ซื้ออันเครื่องนี้มาให้ในมื้อนี้เนาะครับในอยู่ในกินอันที่ว่าซื้อมาได้ก็เอาให้ก่อนแล้วนะพี่น้องก็แม่นเนาะนำกันนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
เว้าเท่านี้แหละทางแม่เพิ่นเบิ่งอยู่เนาะขอบบุญขอบคุณทางแม่เพิ่นแน่เนาะ
ทาง โดย
แม่เคพอจี
ขอบคุณขอบคุณทางแม่เค
โอเค พอจี
พ่อจี ก็ให้มีแต่ความสุขความเจริญ ความเจ็บมาให้ได้ความไข้มาให้มี นอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนเว้นมาให้แก้วมีโขดโทษอย่ามาผ่านมันอย่ามาเบียด ทีนี้ต่อไปให้อายุมันขวัญยืนสา
เด้อสาธุเนาะ เอาพี่น้องเอ้ยเนาะได้ที่นอนนุ่มๆแล้วมื้อแลงนี้ <laughs> ได้ที่นอนหลับสบายแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> อันจะปูอันบ่
ยังเป็นเช้าอะไร
ปูผ้าบ่
โดยปูผา
ก็คือสิพอดีนอนเนาะเราก็เฮาพื้อออกมันก็เนาะมันก็พอดีกับห้องเจ้าเลยแหละน้องเอ้ยนี่น่ะ
โดย ดีงาม
มันพอดีกับแต่เฮาวางที่เตียงนี่ก็ยังนั่นเลยน่ะไอ้บ่ วางที่เตียงก็พอดีกับพอดีเตียงเลยเนาะ
พอดีกับเตียง
<laughs> พอดีกับเตียงเลย <laughs> พอดีกับเตียงเลยกว้างๆนะ <coughs> มันมีตัวยาวกว่านี้อยู่แต่ว่า ว่าฉันคิดเห็น
บ่เอาส่ำนี้แหละ
พอดีบ่พอดีงามส่ำนี้เนาะ
โดย
มันมีตัวกว้างกว่านี้อยู่แต่ว่าว่าฉันเอาส่ำนี้ให้น้องเพิ่นน่ะนะพอดีว่าเฮาก็เห็นห้องเพิ่นมันบ่กว้างปานใดก็เลยคันเอากว้างมันก็สิ ย่อที่นอนไปซื่อนะ
นายเอ้ยเกิด
พี่น้องเอ้ย
ไป
ง่ายมาก็บ่แม่นมาอยู่ใส่
กลาง
โดยเนาะพี่น้องเนาะ
คนละ
คนละห้องเลย บ่แล้วช่างเพิ่นเฮ็ดอันนี้แล้ว แล้วก็จั่งเฮ็ดห้องเนาะ ไป บัดนี้มีแต่ว่าเดี๋ยวจั่งเอาไว้เนาะ
ไปซอยช้าง
ฮะ เอาไปซอย
ไปซอยเฮ็ดช้าง
ไปซอยช่างเพิ่นก็ได้เนาะ เนาะ
โดย
โทษ โทษ ไปซอยเวียก เฮ็ดเวียกซอยช่างเพิ่นพี่น้องเอ้ย โทรศัพท์ก็ตั้งสะลุสะลาบอยู่พี่น้องเอ้ย <laughs> เบิ่งก่อน มันบ่มีสัญญาณได้อยู่ตอนนั้น เฮือนประตูเพิ่น สัญญาณบ่ค่อยมีปานใด โอ้ย มึงแน่ สิย่อได้เด้นี่
สิย่อได้
<laughs> สิย่อได้เด้นี่ ไวขนาดเลยเนาะ ว้าโธ่ เอา เดี๋ยวถ่าย่อซอยช่างมันก่อน เดี๋ยวถ่าเบิ่งว่ามันสิประมาณใดเนาะ ไวอยู่ได้นี่พี่น้องเอ้ย เป็นคือเป็นคางก็มีรถเนาะ <laughs> ฮะ ฮะ
อยู่ลิงเจืองเจ้า แนวนึงตะ
อ๋อ น้องก็บ่ขึ้นแล้ว พอฟังเลยอะ
อีเบียร์
อ้าว <laughs> ประตูอยากฟังเพลงแต่บัดนี้ <laughs> บ่ได้ พอก่อนประตู ลูกถ่ายคลิปก่อน
แม่นคักดีเนาะ
ขัดบ่ <laughs> รุ่นต่อเขา <laughs> รุ่นต่อเขาเลยบ่ แน่น แน่นคักอีหลี เป็นหยังตัวนี้นะ ยิงเข้าไปเลย เล็กตะปูยังอ่อนเนาะ ช่วงนี้เนาะ เดี๋ยวนี้นะ มันบ่ค่อยอยากแข็งปานใด อากาศมันร้อนนี่ โอ้ย แฮงพิษแท้ๆ เนาะอ้ายเนาะ แช่เย็นไว้เลยมึงจ้ะ
แช่เย็น แช่น้ำ
เอ้า แช่น้ำแข็งไว้นี่ มันบ่อยาก
ใส่ แช่อันนี้บ่
โอ้ ว่าแช่ซื้อเรียบร้อยมา ลืมเอามาให้เพิ่นเนาะ เพิ่มพลังเพิ่นก่อน เพิ่มพลังเพิ่นก่อน ตอกตะปูมาเที่ยงได้ นึกว่าเพิ่นได้ฉลอง ยังมีอยู่ กินอยู่บ่ประตูนี่ โอ้ กินแล้ว เห็นว่าไอ้ว่าประตูบ่ได้เฮ็ดเวียกบ่ต้องกิน <laughs> โอ้ยเนาะ โอ้ยนอนเปรคักอีหลีบาดนี้เอาประตู
โอ้คุณใจด้วย
เด้อๆๆรุ่นรางวัลนำเด้อห่า
โดย
<laughs> ระวังรถถีบล้มใช่ได้นี่ <laughs> เออเนาะ <laughs>
ครับคือมัน
เอออาซะ
ดำนะ
โดยๆๆอ่ะอันน้องสายฝนโดย ซื้อเครื่องดื่มมาให้เพิ่นแหน่พี่น้องเอ้ยเนาะ กำลัง เดี๋ยวถ้าเบิ่งว่าเพิ่นยกขึ้น อันนี้ก็เราสิได้ซีนออกอยู่นี่ก็เนาะ ซีนง่ามันออก ตัดออกพี่น้องเอ้ย อากาศมันร้อนพอดีมื้อนี้ <laughs> บัดมื้อเฮ็ดเวียกอากาศมันร้อนติซะ
เนาะ
บัดมื้อบ่ได้
ฮ้อนดีได้ฉันลมคัก
ฮอดแบบนี้ปะ
บ่เฮ็ดเวียก
พอยัง ตามมันแจ้งอาหารลูกมาพาเขาลงแล้ว
ยามเฮ็ดเวียกบัดฮ้อน
หาอยู่หากินลง
เออ
ปูข้าวใหญ่ได้ ลง
ป๊าเพิ่นเสริมใส่คักอีหลีเนาะ ระวัง เทผ้าเด้อ โอ้ได้เพนี่โอ้บ่ธรรมดาเด้นี่
ยิงเลยบ่ ยิงเลยแล้ว อ่ะ
เฮ้ยลุกได้บ่เนี่ย
ลุกได้บ่นี่
เอาเฮ็ดเช้านี้เจ้าน่ะ
ไส
ได้บ่เช้านี้เช้านี้
บ่ทัน <laughs> โอ้ยโอ้เด้ คักอีหลีนี่
เด้อ
เฮ้ยเจ้าๆๆโทษๆ
ซอยสับเลย
เอาออกก่อนบ่
มันกว้างโคตรเลย กว้างสุดเลย ทางนี้นะ มันกว้างบ่ใส่เสาอีก
ต้องย้ำมาอีกไอ้
ยับมาอีก
หมอยับ
แล้วก็กวางอยู่นอก
ได้บ่ โอ้เริ่มคือแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
กว้างมัน
พอดีแล้วเฮ็ด
แค่ พอดี
ห้องอันนี้เฮาเฮ็ดห้องน้ำน่ะอยู่แจนี่นี่อยู่แถวแจนี่ อยู่พอดีเลย
โดยเหตุผล
แม่นอยู่แจแถวนี้ห้องน้ำนะ
แบบมุงแบบ เป็นหนาวที่เดิมเนาะ
แต่ว่าเฮาขุดอยู่พุ่นนี่ขุดอยู่พุ่นสองท่อนนี่
พุ่นก็ได้
ขุดพุ่นนี่ขุดอยู่แจนี่
ในห้องมันอยู่พี่
ห้องมันอยู่เขตนี้ เหมาะเลยเนาะ โอ้ใส่ใจอีกได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
<laughs> ยันลง
<laughs> ใส่ใจไว้อีกเลย <laughs> เออ
โอ้ใส่ใจกัน ใส่ใจเลย
เอาจังคอยจัดไปบัดนี้เนาะอ้ายเนาะ เอาอีกบ่
ผมฮะแหละฮะแหละ
มื้อนี้ห่างสังกะสีมันก็สิตกมาพี่บัดนี้เนาะ
โดย ทีแหละ
ห่างสังกะสีมันพอดีตุกับนี่เลย
โดย
ตัดออกนี่ก็ ยังสิตัดอยู่เด้อพี่น้องเด้อเนาะยันก็ว่าเอ้า
ยังสิตัดอยู่บ่
ยัน FC ว่าเอ้าคือตัดออกแล้วยัน <laughs>
ว่าโอ้ยังคือบ่ตัด
ยังเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นพี่น้องเอ้ย <laughs> เอาไว้ห่มมันก่อนเนาะ เอาห่มก่อน
เอาไว้ห่มมันก่อน
<laughs>
บ่แล้วแล้วก่อนจังสิตัดนะ ให้มันห่มก่อน
มันห่มก่อน
แต่จะลุงเฉิน ฮะแต่จะลุงเฉินแล้ว แต่ละ ชื่อแบบนั้น
คางมันบ่
ที่ไหนบ้าง
ครึ่งบ่ป้าเดียวบ่นี่
ป้าเลย
ร่มบ่ มาเอาไปเนาะ ขอบใจหลายๆเนาะทางว่าบุญเผยคือเก่าพี่น้องมื้อนี้กันเนาะ <laughs> ฮ้อนมื้อนี้เนาะ โดย เริ่มยุกโค้งขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะหาไม้หาตอกนี่แหละเก็บใส่ ผมตะปูก็มีแน่ เริ่มสุกเริ่มยุกขึ้นแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
แล้วให้เขาสะทุนชมมันอยู่ เขาแลนมาผีสบายอยู่
แฟนแกบ่
มาแลกง่ายเขา
ประมาณนี้ ดูได้เดี๋ยวเพิ่นจัดท่าทางมันเข้ากันพี่น้องเนาะมันยังบ่ทันได้ ลงล็อกลงรอยปานใดเนาะ เท่าไหร่ขยะแถวนี้ก็เดี๋ยวทางเฮาก็สิพากันเก็บกวาดอยู่เนาะเดี๋ยวให้เพิ่นเคลียร์เวียกเคลียร์งานแล้วเนาะเฮือนนำซานก่อนจังสิพาทางน้องเพิ่นปัดกวาดให้มันแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ FC เพิ่นว่าก็โอ้เนาะก็ มันรกว่าซั่นเนาะเห็นทั่วโลกว่าซั่นพี่น้องเอ้ย <laughs> ขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อพี่น้องเด้อเนาะก็สิค่อยเก็บค่อยกวาดไปพี่น้องเอ้ย คักหลายคักหลาย เริ่มเห็นรูปเป็นรอยแล้วเนาะ เอาโอเคแล้วเนาะพี่น้องเนาะมีแต่ว่าให้ทางสร้างเพิ่นเฮ็ดไปเรื่อยก่อนบัดนี้ทางบ่แสนก็สิได้ขอตัวอำลาไปก่อนบัดนี้เนาะพบพ้อกันใหม่ ในต่อไปเด้อพี่น้องเด้อเนาะก็ถือว่ามอบเครื่องมอบของมอบกระซ้ำกระซ้ำเนาะให้ทาง น้องสายฝนเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะมีทั้ง กระซ้ำสองอันเนาะ แล้วก็ที่นอนมาให้ทางน้องเพิ่นมื้อนี้พี่น้องเอ้ยให้ทางน้องสายฝนพอได้นอนนุ่มๆเนาะ ดีใจนำเพิ่นหลายๆพี่น้องเอ้ย โตเนาะ เอาโอเคเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอตัวไปก่อนเนาะติดตามในคลิปตอนต่อไปอีกทางบ่แสนก็สิได้ออกไปข้างนอกก่อนแป๊บหนึงแล้วก็จั่งสิกลับเข้ามาอีกพี่น้องเอ้ย เนาะเอาสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆเนาะสำหรับวันนี้ขอตัวลำลาไปก่อนแล้วเนาะขอให้ทุกท่าน โชคดีอยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเนาะก่อนอื่นก็ขอบคุญขอบคุณทางแม่เคพอจีเนาะที่ว่าได้มอบหมายทางบ่แสนนี่ซื้อที่อยู่ที่นอนมาให้ทางน้องสายฝนก็ขอให้แม่ อยู่ดีมีแฮงมีแต่ความสุขความเจริญสุขกายสุขใจเด้อแม่เด้อเนาะขอให้อยู่ดีมีแฮงทั้งครอบครัวเนาะเฮ็ดกิจการเฮ็ดงานอันใดก็ให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าต่อไปเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้กับลูกหลานต่อไปเด้อแม่เด้อขอให้ อายุมั่นยืนมั่นยืนเนาะสำหรับมื้อนี้ขอตัวไปก่อนแล้วสำบายดีสำบายดีเนาะพี่น้องเนาะ